สวัสดีครับ วิเคราะห์กราฟทองคำนะครับ ประจำวันที่ 2 ตุลา 2023 นะครับ หลังจากปิดเสาร์อาทิตย์ไปนะครับ ศุกร์ที่แล้วเนี่ย ทองสร้างไฮใหม่ไม่ได้ อย่างนี้นะครับ ลงมาย่อเด้งขึ้น ย่อลง ตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่าเบรกแล้วก็ไม่สามารถสร้างไฮใหม่ได้ อย่างตรงนี้ เส้นนี้ลากมาถึงนี่นะครับ ตรงนี้เบรกแล้วเป็นบอสนะครับ และตรงนี้เนี่ยที่เขาขึ้นเนี่ย จากตรงนี้ขึ้นไปนี่เนี่ยไม่สามารถสร้างไฮใหม่ได้ แล้วกดต่ำลง ดังนั้นโครงสร้างยังเป็นขาลงอยู่ เพราะว่าไม่สามารถเบรกไฮตรงนี้ไปได้นะครับ ก็เลยทำให้เราต้องเล่นหน้าเซลล์ต่อ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเขาเป็นเทรนลง แต่เราจะ sell ยังไง โดยหาเหตุผลในการเข้า เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ ตอนนี้ยังเป็นลงต่อ ทีนี้เราไปซูมดูใน time frame เล็ก 15 นาที ในตรงนี้เราจะเห็นว่าเขาสะสมสะสมสะสมเป็นเบสหรือเป็นฐานนะครับ ตรงนี้ก่อนเทลงมาทะลุและเด้งย้อนกลับขึ้นไป ไม่เกินเบสนี้ แล้วก็ลงต่อยาวๆเลย ดังนั้นเนี่ย เมื่อมันลงต่อยาวๆเนี่ย แสดงว่าเขาต้องเด้งขึ้นมาก่อน แล้วลงต่ออีกที หรืออาจจะเด้งขึ้นมาแล้วทำไฮเท่ากับแนวต้านข้างบน หรืออาจจะเด้งขึ้นมาแล้วเบรกทะลุแนวต้านไปเลยก็ได้ เปลี่ยนโครงสร้างไปเลย ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ แต่วิธีการเทรดนะครับ ในโครงสร้างแบบนี้คือ เรารู้แล้วว่าตรงนี้เป็นแนวรับ ตรงนี้เด้งขึ้น ไม่สามารถสูงกว่าแนวต้านเดิมได้ และกดลง ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้เป็นสวิงสำคัญที่เป็น swing high ที่กดกราฟให้ลงมาต่ำกว่าแนวรับตรงนี้ ดังนั้นเราจะรอเข้าแถวข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราลองกาง Fibo ดู เอาข้างบนเป็น100นะครับ ข้างล่างเป็น0ผมลบค่าที่ไม่จำเป็นออกไปก็เช่น 23 38 61 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก 78.6 เนี่ย เป็น 80 ไปเลย ก็จะมีอยู่ 2 ค่า คือมี 50 กับ 80 แล้วก็ 100 ถ้าเราคิดว่าเราเป็นพ่อค้าคนกลาง เราจะอยากรอ ขายสินค้าหรือรอซื้อสินค้า ในราคาที่ถูกก็คือโซนข้างบน เพราะถ้าเรา ซื้อมาแล้ว แล้วมันเกิด ราคาต่ำลงเนี่ย ถ้าเราขายขาดทุนเนี่ย เราจะขาดทุนไม่เยอะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถ้าเราเป็นพ่อค้าคนกลาง เราเปิด sell แถวนี้ เรายอมขาดทุนที่เกิน 1 ขึ้นไปหน่อย ถ้าเราซื้อเนี่ย ซื้อที่ 80 แล้วเรา รู้ว่ามันขึ้นต่อนะ ทองขึ้นต่อ เรายอมเสียข้างบนเนี่ย มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามาซื้อที่ 50 ซึ่งพอเราเข้าที่ 50% และ ยอมขาดทุนเกิน 1 ขึ้นไปเนี่ย มันเป็นระยะที่ไกลมากๆนะครับ มันไม่คุ้มกัน ถ้าเรามองในมุมพ่อค้าคนกลางที่จะเอาสินค้าไปขายต่อ แต่ถ้าเราจะเทรดด้วยเหตุผลนักเทรดเนี่ย เราก็มาดูว่า ราคา 80% เนี่ย มันเป็นราคาที่ ถือว่าถูกมาก มองคล้ายๆกับพ่อค้าคนกลางเลย แต่เราจะเข้าด้วยเหตุผลอย่างอื่นอีก ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเจาะดู มาดู M5 กันนะครับ นี่ตรงนี้จะเห็น แท่งนี้ นี่จะเป็นแท่งโล่งๆเลย ไม่มีไส้เลย แล้วก็แท่งนี้ไม่มีไส้ นี่เป็นแรงส่งนะครับ ที่ทะลุตรงนี้ได้ แล้วแรงส่งนี้ก็ยังส่งลงมา มีสะสมอีกที แล้วก็ส่งต่อไป ตรงนี้เนี่ย เป็น drop base rally และ แรลลี่เนี่ยชนะตรงนี้ด้วย ดังนั้น base ตรงนี้แข็ง แต่พอ base ที่แข็งเนี่ยโดนเบรกไปได้เนี่ย base นี้เลยจะกลายเป็น breaker block นะครับ เราจะรอเข้าตรงนี้ แล้วก็มาดูว่า แท่งตันๆเนี่ยที่เป็น แท่ง imbalance และมี fair value gap ก็คือ ไม่มีหางมาชนกันเนี่ย ตรงนี้ถูกสร้างด้วย supply ตรงนี้ จะเป็นแท่งเขียวๆนี้นะครับ ซึ่ง supply นี้อยู่ในโซน 80% พอดี และอยู่ในใกล้ๆกับโซน breaker block หรือโซน BB นะครับ นี่เลยเป็นจุดเข้าที่ผมว่าตรงนี้น่าเสี่ยงที่จะเข้า sell ถ้ากราฟย้อนขึ้นมาอีก เพราะว่าในโซนที่ราคาไม่แพงมาก และมี order block คือแท่งสีเขียวนี้นะครับ ที่เป็น supply และมี BB หรือ breaker block ตรงนี้ มีจุดเข้านะครับ 3เหตุผล อันนี้ 1 นะครับ 1 คือ BB 2 ก็คือ 80% Fibo และ 3 นะครับ แท่งนี้ Supply ที่เป็น Order Block ถ้าผมเข้าเนี่ยที่ราคา 1,871 แล้วผมจะเอา SL ที่อาจจะเป็น 1,876 หรือถ้า safe safe หน่อยเนี่ย แต่ว่า SL ไกล แต่ safe เนี่ยก็อาจจะเป็นเกินแนวต้านขึ้นไป ก็คือ 1,982 เนี่ยไอ้1,882 เนี่ย ผมว่าถ้าเข้านะครับ โอกาสจะลงต่อเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่โอกาสที่จะขาดทุนเนี่ยมันจะน้อย เพราะเรา sell ในราคาที่สูงแล้ว ถ้าเราขาดทุนก็ไม่เยอะ แต่ถ้าเรารีด RR อาจจะ SL 1,874 แค่นี้แล้วเข้าที่ 1,871 ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับคนที่ว่าจะเอา RR แคบหรือกว้าง ถ้ายิ่งกว้างก็สูญเสียเยอะ แต่โอกาสชนะก็สูง แต่ถ้าเราเข้า SL แคบนะครับ โอกาสที่กราฟจะโดน SL ก่อนไปต่อเนี่ยสูง ซึ่งทำให้win rate ต่ำ แต่กำไรก็จะมากไปด้วย ทีนี้เนี่ย แล้วพอเราเข้าแล้วเนี่ย เราจะ TP ตรงไหน เดี๋ยวผมลองว่าตรงนี้ ตรงนี้ผมเข้าที่1,700 1,871 นะครับ 1,871 แล้วผม SL ที่ 1,876 ทีนี้เนี่ย TP เราจะตั้ง ตามแนวรับหรือ demand ถ้าเป็นเทรนลงเนี่ย เราจะตั้ง TP ที่แนวรับหรือ demand ที่เรามาดู time frame ใหญ่กันว่ามี demand ตรงไหน นี่นะครับ demand มีตรงนี้อยู่มีไส้อยู่ เป็น hidden demand เดี๋ยวผมลากเป็นกรอบไว้แล้วกัน กรอบนี้ โอเค ที่เรามาซูมดูกัน ว่า hidden demand นี้มันเป็นยังไง ไกลมากเลย โอ้ นี่ตั้งแต่วันที่ 10 มีนาปีนี้นะครับ นี่ไง เป็น base ช่วงหนึ่ง แต่ว่าเป็น base ที่มีหลายแท่ง แต่ก็ใช้ได้ เพราะว่าไม่เคยมีการลงมาแตะแต่ว่าเป็น fresh zone นะครับ ถ้าเรา sell ลงมาเนี่ย เราก็ตั้ง TP แถวๆนี้ 1,835 1,833 ประมาณนี้ เพราะว่าตรงนี้มีออเดอร์ที่ยังค้างอยู่ ถ้า sell ลงมาแล้วเนี่ย จะได้จับกับออเดอร์ buy ตรงนี้ไปทำให้เราปิด TP ได้นะครับงั้นแผนเนี่ยผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้ ก็คือ sell ที่ 1,871 SL 1,876 TP ที่ 1,835 ไม่เวอร์ไป ซึ่ง RR เยอะนะครับ 6.9 เลย หรือก็เกือบ 7 เลย ดูนั้นเนี่ยกราฟคงจะลงต่อ แต่ว่าก่อนลงต่อเนี่ยเขาคงจะเด้งขึ้นมาก่อน ผมลบอันนี้ออก คงจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมา แล้วก็ลงต่อ คงจะเป็นประมาณนี้ นี่เป็นแผนเทรดนะครับสำหรับวันนี้ เรายัง buy ไม่ได้ เพราะว่า สวิงสำคัญสวิงนี้เนี่ย เดี๋ยวเรา Fibo ออกไปก่อน จะได้มีเส้นน้อยๆ ไม่ลายตา เดี๋ยวมองลำบาก สวิงสำคัญ swing high เนี่ยยังไม่ถูกเบรกเราก็เลย buy ไม่ได้ ต้องเทรดไปตามเทรนก็คือ follow sell เพราะว่าเป็นเทรนลงดูจากโครงสร้างที่ถูกเบรกลงมาเรื่อยๆ และ indicator นะครับที่สร้าง oversell ลงมาตลอดเลยใน RSI และเส้น EMA 50 ที่อยู่เหนือกราฟมาตลอดเนี่ยตลอดเทรนเลยนะครับ นี่เป็น 3 สัญญาณที่บอกว่าเทรนเป็นเทรนลง ตรงนี้เป็นเทรนขึ้น โซนนี้ ขึ้นมาให้ผมตั้งค่ากรอบที่เอาทางขวามันเล็กกว้างไปหน่อย นี่ตรงนี้เป็นขึ้นมา พอตั้งแต่ตรงนี้มาครับ เนี่ยกราฟโดนเส้นตัดมาและสร้าง high สูงกว่าเดิมไม่ได้ ก็จะลงมาเรื่อยๆเลย งั้นตอนนี้ยังเป็นเทรนลงอยู่ เพราะว่าโครงสร้างถูกเบรกมาเรื่อยๆ และกราฟก็อยู่ใต้เส้นตราบใดที่กราฟยังไม่สามารถสร้าง swing high สูงกว่าสวิงนี้ได้เนี่ยยังเป็นเทรนลงอยู่ เราก็จะ follow sell ลงไปนะครับ ตามแผนที่ผมวางไว้ แต่ถ้าใครมีแผนตัวเองก็เทรดไปตามแผนนะครับ เพราะว่าเราเทรดด้วยเหตุผลของเราด้วยความรู้เราทำให้เราเข้าใจ และสามารถเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเพื่อให้เราเทรดในอนาคตได้ดีกว่าเดิม แต่เราเข้าตามแผนคนอื่นเนี่ย พอเขาผิดและพอเราเสียเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าเราควรแก้หรือปรับปรุงยังไงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ